ต่อไปจะเป็นการจ่ายเงินเดือนในแต่ละงวดนะคะ เราจะเข้ามาที่เมนูหลัก แล้วก็เข้ามาที่เงินเดือน แล้วก็เลือกที่บันทึกข้อมูลนะคะ แล้วก็เข้าไปที่บันทึกเงินเพิ่ม รายได้อื่นๆ แล้วก็โบนัสนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราจะใส่งวดของเงินเดือนค่ะ ตั้งแต่วันที่ 01/02/2558 ถึงวันที่ 28/02/2558 นะคะ เสร็จแล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็กด F3 เพื่อทำการเพิ่มรายการนะคะ รหัสพนักงาน 02 ค่ะ วันที่จ่ายเงินเพิ่ม เราสมมติว่าเป็นสิ้นเดือนนะคะ ซึ่งจะตรงกับวันที่ 28/02/58 ค่ะ รหัสประเภทเงินเพิ่มนะคะ เราจะใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เราจะเลือกเบี้ยขยันนะคะ ซึ่งอยู่อันแรกเลย แล้วก็กดเลือกค่ะ ลงมาที่ช่องยอดเงินนะคะ เท่ากับ 10,000 บาท เสร็จแล้วก็กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ต่อไปเป็นรหัสพนักงาน 03 นะคะ วันที่ตรงกับวันที่ 28/02/58 ค่ะ รหัสประเภทเงินเพิ่มคือเบี้ยขยันเช่นเดียวกันนะคะ ยอดเงินคือ 1,000 บาท เสร็จแล้วก็กด F10 บันทึกค่ะ แล้วก็กด Escape ออก ยกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่กด Yes นะคะ ต่อไปเราจะบันทึกรายการเงินหักนะคะ ลงมาในช่องวันที่นะคะ เป็นวันที่ 01/02/2558 ถึงวันที่ 28/02/2558 นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็กด F3 เพื่อทำการเพิ่มนะคะ รหัสพนักงาน 02 ค่ะ วันที่เป็นวันที่ 28/02/58 นะคะ ประเภทเงินหักเราใส่จุดแล้วก็กด Enter ค่ะ แล้วก็เลือกรหัสประเภทเงินหักคือ ABS นะคะ ชื่อประเภทเงินหักคือขาดงานค่ะ แล้วก็กดเลือก ซึ่งมียอดเงินเท่ากับ 500 บาท เสร็จแล้วกด F10 เพื่อทำการบันทึกนะคะ แล้วก็กด Escape ออกค่ะ การบันทึกข้อมูลเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ